อืม
ตอนนี้มีลงตรงคุ้งเหรอ
นั่นแหละ
ลงสูงสูงลงสูงสูงอ้อยวัวสูงงี้วัวเบนเนี่ย
ลงตรงนะลงตรงเลยไรแวว
ตกตบนะว่าวัวเบน เด็กๆพอก็อาบน้ำนึงก็ตบวัวเนี่ยก็ตบม้อมมาปั้ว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  จริงนะใช่ไหม แล้วก็อาบน้ำเด็กนึงก็ตบวัวนี่ ใช่ไหม วัวเบน
เล่นเลยก็เราไม่เบน
ไม่เคยตบนะ
เอา เรื่องต่อไปบูอะไรนะว่าเบน โอ้จะลาดว่ากลมๆดู
ตัวตาดเลย
อืม
วัวเบนดูยาววัวเรา
ไม่เคยคม ดูของเราของเรา ไม่คมมั้งของเรา ของเราคมวะ
ตัดไล่ตีนะ
อืม
ถึงปุ่มหน้ากันไง ปุ่มหน้าปุ่มเก้งนึงก็ไม่กลม